เหตุผลก็คือว่าทางอาหรับในตะวันออกกลางเนี่ยคือเขามีโรงพยาบาล เขามีแพทย์ แต่บุคลากรของเขาก็ยังคือผลิตไม่ทัน
คือเขาเดินทางมาเมืองไทย
จำนวนเขาน้อย
ฮ่าฮ่า
เขา <coughs> ก็ต้องเดินทางมารักษาที่ประเทศไทย เหตุผลที่มาประเทศไทยในหนึ่ง ได้หลายอย่างหนึ่งการรักษา ซึ่งระดับนานาชาติเท่าเทียบกับอเมริกายุโรปได้เลย อันที่หนึ่งอันที่สองคือการท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ด้วย อันที่สามก็คือมาช้อปปิ้งก็คือได้ทั้งสามอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเขาเหตุผลที่เขามาเมืองไทยมารักษาก็คือมามีสามด้านเลยทั้งโรงพยาบาล
ช่วงไหนคะช่วงไหนที่เขาจะเดินทาง มาบ่อยๆมากัน
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาช่วงปิดเทอมบ้านเขาก็คือเป็นช่วงหน้าร้อน ก็คือเดือนกันยาถึงสิงหา
เดือนกันยาสิงหา
โดย ใช่ครับช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมบ้านเขา
นะคะ เขาต้องจองก่อนไหมคะอย่างลงมาใช้บริการโรงพยาบาลสมิติเวช
ณ
ต้องจองล่วงหน้าไหมหรือว่ามา walk out walk in ได้เลยค่ะ
อันนี้จุดหนึ่งที่โรงพยาบาลที่เมืองไทยที่จุดที่